วัดชัยภูมิครับ อยู่ใกล้ๆกันในชุมแพเห็นทั้งเจ้าภาพ ผู้นำเพิ่นบอกว่าห่างจากอำเภอชุมแพแค่ประมาณ ประมาณสิบห้ากิโลนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านหนองบัวพรมอำเภอภูเขียวครับจังหวัดชุมแพครับกำลังกินข้าวมาฮอด เพิ่งมาฮอดครับเพิ่งเดินทางมาถึงมื้อนี้แม่งหลายหลายครับเพราะว่ามันอยู่ไกลหนองไกลน้ำ ไปกรุงเทพประมาณอยู่เด้พี่น้องได้มือละ หมื่นอยู่ <laughs> ได้ติดได้ติด แกงหญ้าแกงไอ้ หน่อไม้ส้มใส่ ผักเอ่อใส่ปากกระแยง กะคอมาแต่สารคามครับมื้อนี้ผมไปสารคามไปทำบุญอ่า ไปทำบุญบุญมหากฐินครับอยู่อยู่ท่าขอนยางครับ ก็เลยแวะไปคาเฟ่ได้แป๊บหนึ่งแหละครับแวะเข้าบ้านไปเอาบอสแค่ ไม่กินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง ขออนุญาตแบบไล่ไปน้ำ กินข้าวไปน้ำน้องบ่ได้ไล่หลายมือเรา ช่วงชุลมุนสองสามมือบางหันกับ พอฝนพอล้มพอ มีปัญหาเรื่องเวทีกับ ก็เลยเป็นชุกแล้วหกบ่ได้มาไล่สดครับ แต่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเด้อครับบ่มีอหย่างแล้ว บ่มีอหย่างแล้วครับผม พอดีครับไปเป็นอยู่กรุงเทพเนาะพวกไฟพวกอุปกรณ์อย่างต่างๆครับ บริษัทที่เขาซื้อของมันก็อยู่อยู่นั่น ครับก็เลย บ่ยาก แม่แดงเราอ่านบัดดีครับ ยาสระผมอยู่ทั้งหน้าไหมครับ แม่นครับ ดีครับเนี่ย อยู่ข้างหน้าออยทำออย ทอดซี่โครงหมู มาเลยครับพี่น้องชุมแพพี่น้อง ภูเขียวภูเวียง หนองเรือหรืออำเภอเอียงก่อน อำเภอที่มีต้นหมากหลายๆไหมเลยไปนี่ไหม เลยชุมแพไปอำเภอเอียงก่อนลุงวิทย์ เขื่อนจุฬาภรณ์นี่ไหม
ข้อสาม
คอนสาร อยู่บ่ไกลเลยครับ ชุมแพเป็นเมืองใหญ่จนจะเป็นจังหวัดใดพุ่นเดีย อำเภอชุมแพเนี่ยเจริญ เศรษฐกิจก็ดีนักธุรกิจก็หลาย ใหญ่จนว่าเทียบเท่าจังหวัด คันบอกว่าใหญ่ก็บางจังหวัด ครับ เอาผลงานไปอวดพี่น้องกรุงเทพปริมณฑล เจ็ดมือครับ เป็นจังไดแน่ครับพี่น้องมวนบอ ได้เบิ่งใจกันลอยปีนี้ครับ เป็นตะเข่าตากรรมการบ่ครับเป็นแต่ได้รับคำชมบ่ พี่เกตชุมแพบอกว่าคอนสารแมนครับแถวนี้เนี่ยเศรษฐกิจดีเป็น ชุมแพเนี่ยเป็นชุมทางเนาะเป็นอำเภอใหญ่แบบร่วม โดยเฉพาะเป็นด่านของอีสานทำมาจากเหนือ กินแกงหน่อไม้ส้ม เพราะตัวจริงตัวเล็กหล่อมากค่ะโอ้ยขอบคุณครับ ปีนี้ก็สิผู้ใหญ่ในจักหน่อย ก็ตามอายุนะพี่น้อง คันอดหลายบ่กินหลายกับ อดหลายบ่กินหลายกับ เรียกตนเจ้าของ แต่ว่า ผมกับพยายามออกกำลังกายครับ หลายท่านแม่ๆหลายคนมาเบิ่งเวลาผมใส่ชุดเพชรเนาะ เวลาผมฟ้อน แต่ว่าปีนี้ก็สิเริ่มเห็นแบบ เป็นเอวตันๆแน่เริ่มมีพุงมีหยัง <laughs> ครับก็ธรรมดาครับ แต่พยายามควบคุมนะครับ ทำหน้าที่พร้อมใส่ชีวิตพร้อมห่างเทื่ออดหลายกัน ปล่อยให้เจ้าของหิวก็บ่ดี ปลากระแยงไข่พี่สาวมันซื้อมาฝาก แม่แตนก็เลยแกง เป็นไดเนี่ยครับบัตรคอนเสิร์ตแอนอรดีพี่น้องซื้อไปครับ วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่ฮะใกล้แล้วเด้ อัน แม่แม่คนที่เพิ่นปรารถนาดีที่เพิ่นฮักเพิ่นหวงเพิ่นห่วงแหม ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปสนับสนุนแอนบ่ครับ แอนเพิ่นมีคอนเสิร์ตใหญ่เด้จอบได้แต่ดราม่าอย่างเดียวจอบแต่ถ้าจับผิดบ่ แอนหายป่วยยังครับบอสดีขึ้นแล้วครับผม บ่ไข้แล้วแต่ว่ายังไอ ผม เปิดวงแล้วผมเป็นหูเหนียวเหนียวข้อ ใครกินยารัดไว้กับไข้เนี่ยมันเป็นเมียมันเป็นบันไข่ ปกติผมเนี่ยคันลักษณะนั้นผมคัน คันเอาบ่ท่านนี่คือไข่ไข่ย้ำเวลาผมไข่ผมไข่แห้ง แม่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 ม้วนนั่นแม่ม้วนที่แบบ จอบจะถ้าจับผิดเนี่ยอันนั้นเหมาะสมอันนี้บ่เหมาะสมนี่แม่ที่เพิ่นฮักเพิ่นห่วงหลายๆเนี่ยเพิ่นซื้อบัตร ให้ไปบัตรคอนเสิร์ตแอนนะครับ ผมอยากถามซ้ำนี่แหละ <laughs> ผมตื่นขึ้นมาบ่ฮู้ที่ฮู้บอกฮู้ฟ้าฮู้หมอกหยังผมเห็นแต่ดราม่า ผมก็เลยว่าโอ้ยอยากมาเบิ่งกันซ้ำใดเนาะแต่ว่ามองมุมใดของกันและกัน ผมก็เฒ่าพอแห้งแล้วหมู่เจ้าก็หมอยงอกแล้ว ทางเตี้ยเว้าคือจังเจ้าของคักโพดโพ เก็บรายละเอียดดีหลาย ลูกผัวคั่วกลลูกหลานอยู่เฮียนเนี่ยบอกกันได้บอกก็ถามเนี่ย เห็นว่าก็ได้ไปซองเบิ่งเฟซแต่ละคนผมก็โอ้ยเนาะ เว้าก็จะมาบุญบาป ห้าร้อยห้าสิบบาท ถ้าเราไปฝากขาย ใน TikTok อะ อย่างครีมอาบน้ำออร์แกนิกเราต้องขายไม่ต่ำกว่าขวดละสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันแชมพูออร์แกนิกเนี่ยแบรนด์อื่นเนี่ยเจ็ดแปดร้อยนะ เพราะว่าเขาทำการตลาดโดยที่แบบกระจายสินค้าให้คนช่วยขายแต่เราขายตรงเลยไม่ได้หักให้ใครก็เลยตั้งขายราคานี้ เนี่ยฮะบอสทำแชมพูปิดผมขาวมาขายในจ้าอันนี้เป็นแชมพูแก้ผมร่วงครับแชมพูแก้ผมร่วงนะบำรุงลึกถึงรากผมใครที่มีปัญหาเรื่องผดผื่นคันหนังศีรษะมีรังแคอะไรประมาณนี้ครับ หนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบสามขวดหนึ่งพันนะปกติเราขายแต่วันนี้สามขวดเก้าร้อยบาท ฟรีค่าส่งด้วยนะครับมีเก็บเงินปลายทางด้วย อ่าราคาเดียวกันเลยทั้งครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูแก้ผมร่วงนะครับเป็นออร์แกนิกทั้งคู่นะครับออร์แกนิกนี่ก็คือธรรมชาติได้จากสารสกัดธรรมชาติครับผม ซื้อแบบสามชิ้นเก้าร้อยบาทเฉพาะวันนี้นะถึงเที่ยงคืน ปุริสายแชมพูปุริสาย shower gel moisturizing ยาสีฟันแขวโยกบ่ครับ ลองซื้อไปใส่เบิ้งครับ ยาสีฟันนี้ก็เป็นออร์แกนิกเช่นเดียวกันครับนี่เป็นสูตรสมุนไพรนะของ ปุริสายพรีเมียมแคร์เฮอร์เบิลนะตัวนี้กล่องละสองร้อยบาทครับสองกล่อง สามร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่ง มี ที่จริงมีสองสูตรครับแต่สูตรฟูลออนไลน์มันหมด เหลือแค่สูตรสมุนไพรตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นสมุนไพร ขจัดคราบชากาแฟฟันเหลืองเกิดจากการดูดบุหรี่อะไรประมาณนี้ครับ เคราตินจะผลิตเมื่อไหร่จะกำลังผลิตอยู่คือผมเปลี่ยนแบรนด์แล้วมันต้องไปขอ ขอ จดแจ้งจดทะเบียนการค้าใหม่ นะครับไปขอเลขที่จดแจ้งใหม่ ครับครับเป็นอาหารก็คือ คันเป็นอาหารและยาก็จะต้องไปขออย.นะครับ พี่บอยทำระบบใน TikTok ขายเองก็ได้นะคะแบบปักช่องตัวเองเพราะสังเกตเวลาที่พี่คนดูเยอะมาก นี่แหละครับผมว่าจะทำอยู่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ไปฝากคนอื่นก็จะขายเองแล้วก็ปักตะกร้า แต่เดี๋ยวให้พี่โอช่วย ให้พี่โอช่วยทำให้ครับพี่โบ ยาสีฟันใช้ดีจริงๆขอบคุณครับ พอแล้วเด้อวันนี้จะลงไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณทุกคนทักไปในเพจยังไม่มีคนตอบรับเลยเดี๋ยวสักครู่นะครับแอดมินน่าจะไล่ตอบอยู่เพราะว่าเวลาไลฟ์แบบนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาพร้อมกัน หลายคน ก็รอเลยนะฮะวันนี้ราคาแบบถูกสุดแล้วไปลองใช้ได้เลยนะครับโอนวันนี้แพ็คของพรุ่งนี้เช้าส่งเลยนะครับผมรอรับไม่เกินสองวันได้ของแน่นอนครับเราก็จะมียาสีฟันนะครับสูตรสมุนไพร มีครีมอาบน้ำนะครับออร์แกนเป็นกล่องแบบนี้ ครับผม แล้วก็จะมีทรีทเมนต์สูตรเคราตินตัวนี้แก้ปัญหา ผมเสียที่เกิดจากการดัดผมยืดผม นะครับ สั่งให้น้องเอิร์ธให้น้องเอิร์ธมาซื้อเลยครับซื้อกับพี่ออยอยู่ที่หน้าเวทีก็ได้ นะตัวนี้จะ แก้ปัญหาแบบใครที่ทำสีดัดผมยืดผม ทำสีทำเคมีอยู่ตลอดนะครับต้องใช้ตัวนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมขอขอลงขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วก็จะเตรียมตัวขึ้นแสดงแล้วครับวันนี้อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับอยู่ไม่ไกลจาก อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ